สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ วิชาวิทยาศาสตร์วันนี้ครูแอมจะชวนเด็กๆมาเป็นนักสืบเพื่อหาตัวเจ้าขโมยกันค่ะ โดยเราจะมาหาตัวเจ้าขโมยผ่านกิจกรรมที่สอง มีชื่อกิจกรรมว่ารวบรวมข้อมูลเพื่อหาคำตอบได้อย่างไร เราทำกิจกรรมนี้เพื่อรวบรวมข้อมูลจากแหล่งต่างๆในการตอบคำถามผ่านกระบวนการสืบเสาะความรู้ทางวิทยาศาสตร์ค่ะ เด็กๆ คะ อ่านเรื่องนี้ไปพร้อมกับคุณครูค่ะ มีชื่อเรื่องว่า ปลาย่างหายไปไหน ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มอ่านค่ะ เสียงโวยวายดังลั่นขึ้นมาจากร้านขายปลาย่าง ขณะที่ข้าวตูกำลังช่วยแม่เลือกซื้อผลไม้ในตลาด ข้าวตูได้ยินแม่ค้าตะโกนว่า นี่ไง มีตัวอะไรก็ไม่รู้ มาขโมยปลาย่างของฉันไปหนึ่งตัว ข้าวตูเดินไปถามแม่ค้าที่กำลังทำหน้านิ่วคิ้วขมวดว่า แล้วเห็นไหมคะว่าตัวอะไร แม่ค้าตอบว่า ฉันมองเห็นไม่ชัดหรอกนะ เพราะบริเวณนั้นค่อนข้างมืด แต่เห็นว่ามันมีหางและกระโดดได้ด้วย ข้าวตูยืนคิดอยู่สักครู่ สอดสายสายตามองไปรอบๆ ก็เห็นร่องรอยบางอย่างดังรูป ทำให้เกิดความคิดบางอย่างในการสืบหาขโมยรายนี้และนี่คือร่องรอยบางอย่างที่ข้าวตูมองเห็นนะคะ เด็กๆคะ เด็กๆคิดว่าร่องรอยนี้คือร่องรอยของอะไรคะ เราจะไปหาคำตอบกันค่ะ เด็กๆช่วยคุณครูตอบคำถามจากเรื่องที่เราอ่านกันไปก่อนนะคะ เรื่องนี้เกิดขึ้นที่ไหนคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ เรื่องนี้เกิดขึ้นที่ตลาด และเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นในตลาดคะ ปลาย่างของแม่ค้าหายไปนั่นเองค่ะ เอ๊ะ แล้วแม่ค้ารู้หรือไม่คะว่าใครขโมยปลาย่างไป ใช่แล้วค่ะ แม่ค้าไม่รู้ แล้วแม่ค้าได้ให้ข้อมูลอะไรมาบ้างคะ จากการที่ข้าวตูได้สอบถามเมื่อกี้ เยี่ยมมากค่ะเด็กๆ แม่ค้าบอกว่าเห็นอะไรบางอย่าง มีหางและกระโดดได้ นอกจากข้อมูลที่แม่ค้าบอกมา ข้าวตูเห็นอะไรเพิ่มเติมอีกคะ ใช่แล้วค่ะ ข้าวตูเห็นร่องรอยบางอย่างบนพื้น จากเรื่องที่อ่าน เด็กๆคิดว่าปัญหาคืออะไรคะ เยี่ยมมากค่ะ ปัญหาคือมีอะไรบางอย่างขโมยปลาย่างของแม่ค้าไปค่ะ เอ๊ะ แล้วเราจะทำอย่างไรเพื่อตอบคำถามว่าใครขโมยปลาย่างไปคะ ใช่แล้วค่ะ เราจะต้องรวบรวมข้อมูลและสืบค้นข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ จากเรื่องที่อ่านนะคะ เราได้ข้อมูลมาว่า แม่ค้าเห็นบางอย่างมีหางและกระโดดได้ และข้าวตูก็ได้สังเกตเห็นร่องรอยบางอย่างบนพื้น ต่อไปเราจะต้องไปสืบค้นข้อมูลอะไรเพิ่มเติมกันบ้าง ไปดูกันค่ะ สิ่งที่เราจะต้องสืบค้นเพิ่มเติมนะคะ นั่นคือเราจะต้องสืบค้นว่า สัตว์อะไรบ้างที่มีลักษณะรูปร่างดังต่อไปนี้ค่ะ มีหาง กระโดดได้ กินปลาเป็นอาหาร และเราจะต้องไปสังเกตรอยเท้าของสัตว์ที่ปรากฏค่ะ แต่ถ้าจะให้ชัดเจนและละเอียดมากยิ่งขึ้นนะคะ ข้าวตูก็จะใช้แว่นขยายไปส่องดูด้วยค่ะ เด็กๆ คะ แหล่งที่มาของข้อมูลในการรวบรวมข้อมูลอาจจะมาได้จากหลายแหล่ง เด็กๆ อย่าลืมจดบันทึกด้วยนะคะ โดยข้าวตูค่ะ ได้รวบรวมข้อมูลโดยการเปิดดูในหนังสือเรียน สอบถามจากพ่อแม่ สอบถามจากเพื่อนๆ และก็ได้ไปค้นหาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตมาค่ะ เด็กๆ คะ เด็กๆ รวบรวมข้อมูลมาจากแหล่งไหนกันบ้างคะ เด็กๆ ได้คำตอบหรือยังคะว่า ใครเป็นคนขโมยปลาย่างของแม่ค้าไปคะ จากข้อมูลที่เราได้มานะคะ นั่นก็คือเป็นสัตว์ที่มีหาง กระโดดได้ และน่าจะชอบกินปลานะคะ เพราะว่าขโมยปลาไป อีกทั้งข้าวตูยังได้สังเกตเห็นร่องรอยบางอย่างบนพื้น ซึ่งมีลักษณะคล้ายกับรอยเท้าของสัตว์ชนิดหนึ่งค่ะ และคำตอบที่ได้นะคะ ข้าวตูเขาสงสัยว่า เจ้าแมวเหมียวตัวนี้นะคะ จะต้องเป็นตัวที่ไปขโมยปลาย่างของแม่ค้ามาแน่ๆเลยค่ะ เพราะว่าแมวนะคะ เป็นสัตว์ที่มีหาง กระโดดได้ ชอบกินปลาด้วยค่ะ และร่องรอยที่ข้าวตูเห็นบนพื้นนะคะ ก็เหมือนกับรอยเท้าของแมวเลยค่ะ เด็กๆคะ มีใครได้คำตอบที่แตกต่างจากข้าวตูบ้างไหมคะ คุณครูได้ยินแว่วๆมีคนตอบว่าอาจจะไม่ใช่แมวหรอก แต่น่าจะเป็น เจ้าสุนัขตัวนี้แน่ๆเลยค่ะ เด็กๆคะ ลองเปรียบเทียบข้อมูลกันดูนะคะว่าข้อมูลที่เรารวบรวมได้มาเหมือนกันหรือแตกต่างจากของเพื่อนๆอย่างไรนะคะ เด็กๆคะ ถ้าเราต้องการทราบข้อมูลที่ถูกต้องจริงๆ เราจะต้องทำอย่างไรคะ เยี่ยมมากเลยค่ะ เราอาจจะต้องไปสอบถามจากผู้ที่พบเห็นเหตุการณ์นี้จริงๆ หรืออาจจะเปิดกล้องวงจรปิดดูก็ได้ค่ะ เด็กๆ คะ จากการทำกิจกรรมนะคะ เราได้วิธีการรวบรวมข้อมูลมา ไม่ว่าจะเป็นการสังเกต การสอบถาม หรือการสืบค้นข้อมูลจากแหล่งต่างๆ ค่ะ จากการเรียนรู้ในวันนี้นะคะ เราสรุปได้ว่าการรวบรวมข้อมูลเป็นส่วนหนึ่งของการสืบเสาะหาความรู้ทางวิทยาศาสตร์ เพื่อหาคำตอบของสิ่งที่สงสัย หรือแก้ปัญหาที่เกิดขึ้น โดยเราสามารถสืบค้นและรวบรวมข้อมูลที่เกี่ยวข้องได้หลายวิธีจากแหล่งข้อมูลหลายๆแหล่งที่เชื่อถือได้ค่ะ แล้ววันนี้นะคะ เราก็ได้เรียนจบบทที่หนึ่ง เรื่องเรียนรู้แบบนักวิทยาศาสตร์แล้วค่ะ การสืบเสาะหาความรู้ทางวิทยาศาสตร์ อาจทำได้โดยการรวบรวมข้อมูลจากแหล่งข้อมูลหลายๆแหล่งที่น่าเชื่อถือ และใช้วิธีการต่างๆ อย่างเช่น การสังเกตโดยใช้ประสาทสัมผัสทั้งห้า และใช้เครื่องมือช่วยในการสังเกต เพื่อรวบรวมข้อมูลต่างๆ และอาจนำข้อมูลที่ได้ไปใช้ในการจำแนกประเภท ตอบคำถามที่สงสัย หรือแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นค่ะ เรามาทำแบบฝึกหัดกันนะคะ เด็กๆ เด็กๆนำความรู้ที่ได้เรียนในวันนี้มาทำแบบฝึกหัดเรื่องการรวบรวมข้อมูลจากลิงก์ที่คุณครูส่งให้นะคะ และคุณครูจะรอตรวจคำตอบของเด็กๆนะคะ วันนี้ครูแอมต้องไปก่อน แล้วไว้เจอกันใหม่ในบทเรียนถัดไปค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ